นี่เป็นครั้งแรกเขาบอกเลยว่า ถ้าต่ำกว่า สิบแปด ห้ามขึ้นนะครับ ต้องเกิน สิบแปด เท่านั้น ขึ้นมาก็เจอเลยครับ แบบว่า นี่ แบบนี้เลย Excuse me, can I take a video? Because
Uh, not really.
Not really, just like
No, sorry.
Alright, sure.
And it comes in water-based or
เขาไม่อนุญาตให้ take นะครับ เดี๋ยวงั้นเราก็จะพาดูนิดหน่อย ประมาณนี้
Warren's
ถ่ายแบบเร็วนะครับ มีเยอะมาก นี่ครับ บรรยากาศก็น่าอยู่ เมืองนี้ชื่อนิวทาวน์นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟของเขาสะอาดสะอ้านมาก สมชื่อนิวทาวน์จริง สถานีรถไฟสะอาดนะครับ แต่ว่าเมืองไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> เมืองเก่าครับ นิวทาวน์นะครับ เป็นเมืองที่อยู่ใกล้ซิดนีย์แต่ว่ามี LGBT อยู่เยอะมาก เป็นเมืองที่หลากหลายครับ ผมชอบ ชอบมาที่นี่ แล้วก็ถ้ามาที่นี่จะเจอความหลากหลายก็คือมีคนหลายเพศหลายรูปแบบครับ คนที่ชอบแต่งตัวก็อยู่ที่นี่แหละ เยอะมาก ตอนนี้ครับทุกคนฝั่งนู้นเห็นไหมที่เป็นป้ายสีแดงๆตรงนั้นนะเป็นร้านไทยที่ใหญ่ที่สุดในซิดนีย์นะครับ ชื่อว่าร้านไทยโพธิ์ทอง เป็นร้านที่ใหญ่มากครับ มีสองชั้น แล้วก็ฝรั่งจะนิยมมากินเพราะว่าแต่อาหารแพง ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนมีตลาดนัดเล็กๆอะครับ ขายพวกจิวเวลรี่ ใช่ นี่ครับ ร้านไทยโพธิ์ทอง ร้านที่ใหญ่แล้วก็ดังที่สุดในซิดนีย์ออสเตรเลียครับ เป็นร้านไทย ดูดิเขามีโชว์แบบว่า เครื่องสังคโลกของไทยด้วย ข้างในนี่เขาใช้เด็กเสิร์ฟหลายคนมากครับ ชื่อร้านไทยโพธิ์ทอง เนี่ยครับ จะเป็น section เลย แต่ก่อนผมมาแรกๆผมเคยทำที่นี่นะ คือชั้นบนเขาเป็นร้านอาหารใช่ไหม แต่ว่าชั้นล่างเขาอะมันจะเป็นครัว แล้วแบบเป็นครัวเวลาทำอาหารเสร็จอะครับ ต้องแบบส่งแบบส่งขึ้นลิฟต์อะเออ ส่งขึ้นลิฟต์มา ครับทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินเล่นที่ที่หนึ่งนะครับ ที่ผมเชื่อว่าที่ไทยไม่มีแน่นอน แต่ว่าที่เนี่ยครับเป็นเรื่องปกติ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพามากินข้าวก่อนแล้วกันเพราะว่ารู้สึกแบบก่อนจะไปก็หิวข้าวมากจริง Thank you. พอดีมาเจอร้านเวียดนามร้านหนึ่งครับ ก็เลยแวะมากินก่อน เป็นอะไรไม่รู้ครับ ตอนนี้คือแบบหน้าแดงมาก เห็นไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมกินอะไร นี่ครับ เป็นข้าวหน้าหมูย่างนะครับ น่ากินมาก จานนี้ สิบเก้า เหรียญครับ ราวๆ สี่ร้อย บาท ครับ เดี๋ยวจะลองชิมดู มันมีน้ำ มันมีน้ำจิ้มมาด้วยนะครับ คล้ายๆกับอะไรอะ น้ำอาจาดเหรอ อืม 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 อร่อยดี คล้ายๆกับหมูปิ้งที่ใส่ที่หมักกับเอ่อตะไคร้ครับ ใส่ตะไคร้เยอะๆแล้วก็ไปย่าง อืม อืม แต่บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่มาออสเตรเลียแล้วมากินหมูที่นี่ หมูที่นี่จะมีกลิ่นนะครับ ไม่เหมือนที่ไทย จะเป็นกลิ่นสาบของหมูนี่มันน่าจะเกี่ยวกับการที่เขาไม่ได้ตอนนะผมคิดว่า ใช่ อืม โอเค เดี๋ยวกินข้าว นี่ครับแถวนี้ร้านนั่งกินเยอะมาก เดี๋ยวพามากินกาแฟ นี่ครับ ลูกค้าเยอะมากแถวนี้ ร้านเต็ม อีน่ากินมากอัลมอนด์กระสอบเอ้ยมาแล้ว ผมสั่งเป็นกาแฟเย็น แล้วก็นี่อัลมอนด์กระสอบน่ากินมาก นี่ครับทุกคนเห็นร้านไก่ข้างหน้าไหมครับ ที่เป็นสีเหลืองๆอะนี่แหละที่ผมเคยเล่าให้ฟังที่เป็นร้านแรกที่ผมมาประเทศนี้แล้วผมเข้าไปสั่งไก่ทอดนะครับ <laughs> นี่ผมเดินเข้าไปใช่ไหมมันก็จะเป็นชี้ๆว่าเราจะเอาตรงไหนอะไรเงี้ย พอหลังจากนั้นอะชี้เสร็จปุ๊บเขาก็เลยถามผมต่อตอนนั้นภาษาอังกฤษผมยังไม่เก่งไง ก็ฟังไม่รู้เรื่อง ก็แบบถามเขากลับ sorry ตั้งนาน แล้วเขาก็สุดท้ายเขาคงโมโหครับเขาคือคือลาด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 สรุปคือเขาราดซอสให้ผมเยอะมาก <laughs> เขาน่าจะถามผมว่าแบบเอาซอสแยกไหมหรือว่าเอาซอสอะไรประมาณเนี้ยแต่ด้วยความที่เขาพูดเร็วครับ แล้วสำเนียงออสซี่อย่างเงี้ยก็เลยฟังไม่เข้าใจ แต่คือมันเป็นร้านไก่ที่ดังมากนะครับร้านเนี้ยเพราะว่ามันอยู่มาตั้งโอ้ก่อนที่ผมจะมาอีก น่าจะยี่สิบสามสิบปีได้แล้วมั้งโอ้ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดสองครับ ประมาณสี่สิบกว่าปี แล้วทุกวันนี้ก็ยังอยู่รอดมาได้ทุก season เนี่ยครับ หลังจากนั้นมาผมก็ไม่กล้าเข้าร้านไก่นี้อีกโอ้โหนานมาก จน เนี่ยครับ จนเนี่ยผมจะพาเข้าไปดูจะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ยครับก็จะมีสลัดใช่ไหม แล้วก็จะมีเป็นไก่ แล้วก็จะมีเป็นไก่ทอด ประมาณเนี้ย <laughs> ผมก็ชี้ชี้เอา แล้วเขาก็ราดราดราดนั่นแหละครับทุกคนตลกมาก <laughs> ก็เลยเป็นครั้งแรกที่มาสั่งกับข้าวที่เอ่ออันนี้เป็นเมืองที่ผมอยู่เป็นเมืองแรกนะเขาเรียกว่านิวทาวน์ก็นั่นแหละ ก็ไปเข้าไปร้านไก่เพราะอยากกินไก่ทอดมากสรุปก็คือสั่งไม่รู้เรื่องหลังจากนั้นก็ไม่กล้าเข้าร้านนั้นอีกนานมากเลย <laughs> นี่ครับทุกคนเห็นอะไรไหมข้างหลังอะที่เขียนเป็นป้ายขาวๆนั้นนะครับ มันเป็นร้านของเล่นผู้ใหญ่ครับ เพราะว่าที่ไทยจะไม่มี จะมีเฉพาะในที่นี่ดังนั้น ผมนะครับ มาที่นี่สิบกว่าปี เคยขึ้นไปแค่สองครั้ง ไม่ได้ไปอีกทีนานมาก แต่วันนี้ครับจะพาทุกคนขึ้นไปดูว่าร้านข้างบนมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เนี่ยครับ ผมจะพาขึ้นไปดูว่าข้างบนนั้นมีอะไรนะ <laughs> นี่เป็นครั้งแรกเขาบอกเลยว่า ถ้าต่ำกว่าสิบแปดห้ามขึ้นนะครับ ต้องเกินสิบแปดเท่านั้น เรามาดูกันนะครับ โอ้โห ขึ้นมาก็เจอเลยครับ แบบว่า นี่ แบบนี้เลย
We've never been able to find boy colour. Oh, it's really there. It is. Oh, boy colour. It's the best.
Excuse me, can I take a video? Yes.
Uh, not really.
Not really, just like,
No, sorry.
alright, sure.
And it comes in water-based or liquid.
เขาไม่อนุญาตให้เทคนะครับ เดี๋ยวงั้นเราก็จะพาดูนิดหน่อย ประมาณนี้ ถ่ายแบบเร็วนะครับ มีเยอะมาก เขาไม่ให้ถ่ายนะครับทุกคน แต่ว่าผมก็ถ่ายให้ดูตอนที่เข้านิดหน่อยครับ เขาอาจจะแบบเป็นกฎเขามั้งอ่ะไม่เป็นไรครับ เราเห็นแค่นี้ก็ถือว่าเปิดโลกแล้วนะ อ่า โอเค กลับมาถึงบ้านแล้วครับทุกคน โอ้โห ข้างนอกอากาศแบบร้อนมาก คือดูจากสังเกตนะครับ ข้างหลังอะที่มีแดดโผล่เข้ามานั่นคือ วันนี้แดดแรงครับ แล้วก็อากาศค่อนข้างร้อน เสียดายครับที่ผมพาไปดูเมืองเก่าที่ผมเคยอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็พาไปดูที่ที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็น sex toy ก็คือเป็นที่ขาย sex toy นั่นเองครับ ซึ่งน่าเสียดายที่เขาไม่ให้ถ่ายนะครับ ผมก็ถามเขาก่อนเนาะว่าแบบขอถ่ายวิดีโอได้ไหม เขาก็บอกว่าอืม not really ก็คือว่าที่จริงก็ไม่ได้นะอะไรเงี้ย ก็คงอะไรอารมณ์ประมาณว่าเขาไม่ให้ถ่าย แต่ก็ถ้าจะแอบถ่ายก็ถ่ายเหอะ ผมก็เสียดายว่าถ้าไม่ถามแล้วก็แอบถ่ายเลยน่าจะดีกว่า ผมก็เลยแบบได้ภาพติดมาแค่นิดเดียวครับ แล้วก็เดินครับ เดินดูนั่นดูนี่ เพราะว่าส่วนตัวเองผมมาอยู่ที่นี่นานแล้วนะ แต่ว่าผมก็มีโอกาสขึ้นไปร้าน sex toy แค่ประมาณ สอง ครั้งเองในชีวิตนี้นะครับผม และก็ สอง ครั้งที่ผ่านมาไม่เคยซื้ออะไร คือขึ้นไปดูครับว่า sex toy มันมีอะไรบ้างบนนั้น เพราะว่าตอนอยู่ที่ไทยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าที่ไทยเขาไม่มีเนาะ แล้วทีนี้ครับพอดูไปดูมาดูไปมาครับ ก็เลยรู้สึกเลือกนานนะครับผม คืออยู่ที่นั่นค่อนข้างจะนาน ก็เลยรู้สึกเขินที่จะลงมาตัวเปล่าครับ ก็เลยลองหยิบหาอะไรที่มันราคาถูกๆเล็กๆมาสักอันนึง ปรากฏว่าผมได้มาชิ้นหนึ่งครับ ก็คือเป็นชิ้นนี้ แทน <laughs> อันนี้คือของปลอมนั่นเองครับผม มันเป็นแบบยางแบบ rubber ที่นุ่มๆนะครับ คือถามว่านี้มันเป็น sex toy ชิ้นแรกในชีวิตผมนะครับ อันนี้มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับปลอกถุงยางอนามัยครับ เราก็คือเอาไปสวมของเราแล้วก็เอาไปใช้งานต่างๆนะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มี plan นะครับว่าจะเอาไปใช้งานอะไร แต่ว่าด้วยความที่แก้เขินนะครับ ก็เลยหยิบตัวนี้ลงมาเพราะว่าตัวนี้ราคาค่อนข้างจะถูกครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญมันก็ไม่ได้แพงมาก แต่ถ้าเป็นราคาตัวอื่นก็ราวๆอยู่ที่โอ้โห ที่ผมอ่านนะก็ ห้าสิบ หรือหลักร้อยอะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่ต้องการขึ้นไปที่จะซื้ออะไรใช่ไหมครับ แต่คือต้องการที่จะไปดูไปเดินเล่น แล้วก็ตั้งใจที่จะไปถ่ายคลิปให้ทุกคนเห็นนะครับว่า sex toy ที่เขาขายที่นี่มีอะไรบ้างเงี้ยครับ แต่เผอิญว่าไม่กล้าถ่ายว่าเขาบอกเหมือนแบบเออที่จริงก็ไม่ให้ถ่ายนะอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่กล้าถ่าย ก็เลยแอบซื้อมาแค่ตัวนี้เป็นตัวเดียวครับ แต่ว่าก็อาจจะถึงจะไม่ได้ใช้งานก็ถือว่าเอามาศึกษาเอามาดูครับว่าอ๋อ sex toy เป็นอย่างนี้เหรอ แล้วก็มันเขาต้องเอาไปใช้งานยังไงครับ เนี่ยยังไม่ใช้งานนะ แต่ก็ศึกษาไว้ก่อนเอามาศึกษา <laughs> ไซส์ประมาณนี้ไหวไหมเพื่อนๆ <laughs> แต่ส่วนตัวผมว่าถ้าเอาอันนี้ใช่ไหมครับ สวมของเราแล้วไปมีอะไรของอื่นมันอาจจะไม่ทำให้เรารู้สึกนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะหนาอยู่นะ เนี่ยส่วนตัวผมก็มองว่ามันหนาอยู่นะ ดังนั้นถ้าเราสวมเข้าไป มันก็น่าจะหนึ่งอาจจะทำให้เราแน่น แล้วก็สองเราอาจจะไม่มีความรู้สึกหรอกครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนถุงยางอนามัยใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าถุงยางอนามัยมันบางมันอาจจะยังยังมีความรู้สึกอยู่ แต่อันนี้มันค่อนข้างจะหนาคล้ายๆกับยางพาราครับ คือคนที่โดนกระทำนะอาจจะรู้สึกโอเคได้รับของที่มีไซส์ที่ดีขนาดที่ดี แต่คนที่เป็นคนกระทำอ่ะผมว่าน่าจะไม่ได้รู้สึกเสียวหรืออะไรมากเท่าไหร่เพราะว่าด้วยที่มันหนา แต่ยังไงก็ต้องเอามาศึกษาก่อน อันนี้น่าจะเป็นของคนจริงนะครับผมว่า ทำไมถึงคิดว่าเป็นของคนจริงใช่ไหมครับ เพื่อนๆดูสิ มันมีเส้นเลือดอะ มันมีเส้นเลือด มันมีหนัง คือทุกอย่างคือเหมือนของคน ผมคิดว่าเขาน่าจะก๊อปมาจากคน อืม น่าจะแบบก๊อปหรือว่าลอกเลียนแบบพิมพ์เขียวครับ มาจากคนจริงๆ แล้วก็เอามาปั๊มเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันมีเส้นเลือด มันมีทุกอย่างเหมือนของคนมากครับ แม้กระทั่งตรงไข่ครับ มีเหมือนเป็นรอยขนจริงๆครับ น่าจะเป็นของคนนั่นแหละ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นของนายแบบคนไหนนะ เออ แต่ว่าพูดถึงของนายแบบคนไหนใช่ไหมครับ เอ่อ ที่ผมขึ้นไปเห็นใช่ไหมครับ บางจุดอะที่ เอ่อ เขาขายที่เป็นดีโดที่ ที่ ที่ไม่ใช่แบบเป็นปลอกแบบนี้ครับ เขามีบอกด้วยนะว่าดีโดอันนั้นเป็นของนายแบบคนนี้ ก็คือจะมีภาพนายแบบคนนั้นที่ยืนอยู่ข้างดีโดอันนั้นเลยอะไรแบบนี้ครับ ก็อันนี้ก็ชัดเจนว่าสมมติว่าใครเป็นแฟนคลับนายแบบคนนี้อยู่ แล้วคือรู้สึกอยากจะฟินที่จะได้จับหรือได้มีอะไรกับคนคนนั้นจริงๆ เราก็ไปซื้อดีโดของเขามา เพราะว่ามันจะเป็นไซส์แบบเดียวกันขนาดแบบเดียวกันกับคนคนนั้นเลย อะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อนั้นนะ เพราะว่ามันมีราคาแพงกว่า ซึ่งอันนี้มันมีราคาถูกแล้วก็แค่ซื้อติดไม้ติดมือมาเป็นเหมือนของที่ระลึกอะครับ <laughs> แล้วก็ผมไปเห็นอีกอันนึงนะครับ ซึ่งมันมีหลายไซส์มาก พอผมขึ้นไปผมตกใจเพราะว่าต้องเรียกว่ามันก็เป็นการเปิดโลกเราครับ เพราะว่าส่วนตัวเราคิดว่าดีโดก็น่าจะมีแค่ไซส์ธรรมดาแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็เหมือนของคนทั่วไปหรืออาจจะเล็กกว่านี้หรืออาจจะใหญ่กว่านี้นิดนึง แต่ที่ผมไปเห็นคือไซส์แบบเท่าแขนผมอย่างเงี้ย เท่าแบบต้นแขนคือมีหมดเลย แล้วผมคิดในใจว่าโอ้โหมันจะยัดเข้าไปยังไง <laughs> คือคนคนหนึ่งอะครับ สามารถยัดต้นแขนนะครับ เข้าไปในรูตัวเองได้ขนาดนั้นเหรอ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงผมคิดว่าถ้าเขาฝึกหรือว่าเขามีการแบบยัดตลอดมันอาจจะยานได้ เพราะว่าถ้าเราพูดถึงการที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะคลอดลูกใช่ไหมครับ เด็กคนหนึ่งก็มีลำตัวที่ค่อนข้างใหญ่หรือว่ามีหัวที่ใหญ่ มันก็ยังสามารถออกมาได้ ดังนั้นถ้าดีโดขนาดเท่าต้นแขนแล้วเขามีการแบบวอร์มบ่อยๆ มันก็อาจจะทำให้มันหลวมแล้วก็ยานแล้วก็สามารถยัดเข้าไปได้จริงครับ แต่ยังไงพอไปเห็นของจริงมันก็ดูแบบตกใจดีครับว่าโอ้มันใหญ่จริงครับ ใหญ่แล้วยาวครับ คือยาวประมาณแขนผมอะแล้วก็แบบใหญ่เหมือนต้นแขนนะโอ้แล้วแบบคิดดูถ้ายัดเข้าไปถ้าเป็นผู้ชายครับ ยัดเข้าไปในรูโอ้ผมว่าจุกอะ <laughs> ครับนั่นแหละคือบ้านนี้ครับเรื่องของกฎหมายต่างๆนะเขาให้เป็นความอิสระมากครับที่จะมีอะไรแบบนี้ซึ่งมันไม่ผิดกฎศีลธรรมอะไรเกี่ยวกับเซ็กหรือต่างๆนานาเลยครับเพราะว่าเขามองว่าการที่คนคนหนึ่งครับมีความต้องการทางเพศมันเป็นเรื่องปกติและเมื่อเรามีความต้องการทางเพศใช่ไหมครับการที่เราจะมีของเล่นทางเพศมันก็เป็นเรื่องปกติดีกว่าที่เรามีอารมณ์ทางเพศแล้วเราออกไปทำร้ายผู้อื่นไปข่มขืนผู้อื่นอันนั้นผมว่ามันยิ่งแย่ยิ่งกว่าใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเรามีความต้องการทางเพศแล้วเราช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นด้วยมือของเราเองหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆแบบนี้ครับมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่มันจะไม่ให้เกิดเรื่องอาชญากรรมในบ้านเมืองได้อย่างที่ไทยหรืออินเดียต่างๆที่เขามีการข่มขืนกันแล้วก็อันนั้นผมมองว่าก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่ จะทำให้เรื่อง sex toy หรืออะไรแบบนี้เป็นเรื่องถูกกฎหมายในประเทศนั้นๆครับผม โดยเฉพาะในประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยก็ค่อนข้างจะหัวก้าวหน้ามากๆแล้ว ซึ่งผมมองว่าน่าจะมีได้แล้วในประเทศของเราใช่ไหมครับ ครับแล้วนั่นแหละครับก็เป็นคลิปทั้งหมดของคลิปนี้นะครับที่ผมได้พาไปดูเมืองแรกที่ผมมาประเทศออสเตรเลียแล้วผมได้อยู่ในเมืองนี้แล้วไปดูในสถานที่ต่างๆ ที่ผมเคยอาศัยอยู่เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงเพื่อนๆที่ฟังเรื่องของผมก่อนอันนี้จะได้พอจินตนาการออกใช่ไหมครับว่าสิ่งที่ผมพูดมามันเป็นลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้ครับแล้วเพื่อนๆคนไหนครับที่ชอบเรื่องราวที่ผมได้นำเสนอหรือพาไปเที่ยวแบบนี้อีกก็สามารถดูได้จากคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับและผมเองเชนช่อง G Label ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมบาย